Well, good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football. Conditions are absolutely splendid.
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกคู่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่างเบนฟิก้าพบกับทางด้านสิงห์บลูเชลซีนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันรบกวนเพื่อนทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม
And this
สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในคืนวันที่ 29 มิถุนายน 2568 เวลาตี 3ตามเวลาประเทศไทยครับในส่วนของสถิติการเจอกันของทั้ง2ทีมครับ ก็เคยเจอกันทั้งหมด 3 หนครับเป็นทางด้านเชลซีครับเอาชนะไปได้ทั้ง 3 เกมเลยครับโดยหนล่าสุดที่เจอกันต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2013 นู่นเลยครับในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกครับเป็นทางด้านเชลซีครับเฉือนเอาชนะไปได้ 2-1 ก็มาดูกันว่า
Well, on the face of it, Peter, we would appear to have
นัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับรบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับ
Wijnaldum and Ito stake.
คอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุย
Then you consider a chance for one or two of the fringe players to get a look in, and this becomes a big incentive.
กันครับ
It changes the dynamic. So there's plenty at stake for them, which will do no harm to the energy levels
ครับผู้ตัดสินเป่าเขี่ยลูกน้ำเล่นครับจะเป็นทางด้าน
and the overall conviction the style of contest.
เบนฟิก้าครับชุดสีแดงจะบุกจากซ้ายไปขวาก่อน
Already started. Do you know who
บอลให้มาอังเคียวดิมาเรีย
Chelsea? Yeah, Nicolas Otamendi.
โดนลิเจมบีบ อยู่ครับตรงนี้ย้อนคืนกลับมา
He's a fine defender, both in the air and on the ground, and a real tough competitor who
เรายกเข้า
loves a physical duel.
ในมาตรงนี้ หลุดออก หลังไปเลยครับเป็นลูกตั้ง
He knows how to pick out a pass too, and
เตะจากปากประตูเชล ซี
he'll be looking to get his team moving forward as soon as any opposition attack breaks down.
โรเบิร์ตซันเช ส วางยาวขึ้นหน้ามา
He often likes to step into midfield.
ดีแดบตั้งมามาดูเก้
Okay, interesting.
ฝากมา ทีดีแดบหลุดมาแล้วซัดตรงนี้
Oh, good shoot!
<laughs> super save เลยครับ
He's there to make a great save.
โอกาส ทักทาย
Well, you can't ask for much more than that.
ของทางด้าน เชลซีครับ ดีแดบครับ
A difficult moment he simply had to deal with.
ลูกเตะมุมของเชลซีครับ ดิเจมเล่นสั้นๆมา
And it's been taken short.
เปโดเรโต ยก เข้าใน มาดีแรบจะขึ้นตรงนี้อย่างได้ที่
Neto with the delivery.
เบนฟิก้าครับจะเป็นบอลสวนขึ้นมา
Renato Sanchez. Di Maria. Di Maria switches it towards the other side.
เชล ซีนี่เข้ารอบมาในฐานะรองแชมป์กลุ่มครับในขณะที่เบนฟิก้าครับเข้ามาในฐานะแชมป์กลุ่มครับ
Bar.
ก็เลยเวียนมาเจอกันครับ
Oh, that is lovely footwork. Plenty waiting in the middle.
บอลยกเข้าในมาอย่างหมงเคลียร์มาได้เปโดเรโตจะสวนแล้วก็เชลซีไหลออกซ้ายมามาคูเรยา
Plays it in. Benfica playing with a pleasing width here, especially that front line.
ย้อนกลับมาตั้งที่ บาดิชิว
Is it working for you?
ไกเซโด
It's not movement for the sake of it.
โค พาเมอร์ <laughs> โค พาเมอร์โดนหลุม2ยัง
Yes, it is working.
เอาตัวรอดมาได้
It's important this team to create space.
มาดุยเก้ไหลออกขวามาริเจมมีข้างหน้าวิ่งทำทางแล้วดีแรบฝากมาดีแรบ
Nicely measured pass.
หาพื้นที่ดีจริงๆครับทางด้านเลียมดีแรบครับ พาวเมอร์ไหลออกซ้ายมาคูเรีย
Hoists it forward.
เล่นมาที่เปโดเนโต เปโดเนโตไหลมาที่มากูเรีย
The goals.
บายังขวางไว้อยู่ครับ ลาเวียฝากเข้าในไม่ถึงมาดุยเก้
Too much on it, and that's the free kick.
อังเกลดิมาเรีย ไหลออกซ้ายมา บอลข้ามฟากมาเลยครับ เอเซนี่ ใหม่ผ่านลาเวียก็หูตัดบอลได้สวยฝากประตูกลางเปโดเนโตไหลออกซ้ายมา ราเวีย โยกเข้าในมาเปโดเนโตให้มาดูอีเกกดแล้วซัดตรงนี้ติดเบนฟิก้า ผู้เล่นแนวรับครับแล้วหยอดเข้าในอีกทีเรียมดีแดบตรงนี้ไม่ถึงเหมือนกันเลยครับ บอลยังไม่ไปไหนริเจม หยอดมาอีกทีหนึ่งก็ลึกออกมาถึงทางด้านบ่า คู่เกมบุกของเชลซีมาเป็นพายุเลยครับแต่ยังไม่เข้าเป้าครับ
Be a throw in.
มาดุยเก้ ให้มามอยเซสไกเซโด ไกเซโดฝากประตูกลางที่โคพาเมอร์ มาดุยเก้ พาวเมอร์ไหลออกขวามาริเจม ดึงช้านะครับแล้วยังหาเหลี่ยมเปิดอยู่ตรงนี้ สุดท้ายได้เคลียร์ทิ้งออกข้างไปก่อนเป็นบอลทุ่มของทางด้านเชลซี คูคูเรยา ฝากประตูกลางมอยเซสไกเซโด ลองซัดไกลตรงนี้ก็กดไม่ลงเลยครับทางด้านไกเซโด
That's just plain unlucky. There were many, me included, who thought that was going in.
บอลไหลออกซ้ายมา เล่นมาที่อังเกลริมาเรียก็ฝากยาวขึ้นหน้ามา ว่า ย้อนคืนกลับมา เล่นกับทางด้านเรนาโต <laughs> ตรงนี้ไม่ผ่านบาดิชิว เป็นบอลส่วนของเชลซีอีกแล้วครับดีแดบ ไหลออกซ้ายมาที่เปโดเนโต เปโดเนโต ฝากมาที่เรียมดีแดบ มาดุยเก้จะหนีตรงนี้โอ้โหแล้วดีดมาสวยเลยครับที่ริชเจมยกเข้าในมาดีแดบได้ขึ้นตรงนี้โอ้โหชนคานครับโอ้แต่ เหมือนจะล้ำหน้าไปด้วยครับจังหวะนี้ครับ
Tell you he got underneath it.
โอ้โหโอกาสทองสุดๆเลยครับไหลมาตรงนี้สวยนะครับเรายกไปที่จุดนัดพบครับแต่ดีแรบครับกดไม่ลงครับ อุไปแม่นคานอีกแล้วครับ โทบินหยอดมาขึ้นหน้ามาครับตรงนี้มงดักเอาไว้ได้
Renato Sanchez.
เรนาโตฝากประตูกลาง
Could be a chance here.
ปาเรโนดู บาซัดตรงนี้ติดบล็อกแล้วเข้าถือโรเบิร์ตซานเชสโอ้โหเราต้องทุบทิ้งออกมาก่อนครับ
Got a long way up and away.
เกือบเสียหายเลยครับ บอลลูกนี้จากไม่มีอะไรครับเกือบเข้าประตูตัวเองครับ เคลดิเบ เรีย
Going through.
เปิดยัดมาบาเดชิวมงทิ้งออกมาได้
Away. Hits one!
แล้วซัดไก่โอ้โหตรงนี้ก็
Oh, denied brilliantly!
พุ่งเซฟเอาไว้ได้ครับ
Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping.
ครับบอล ซัดไกลของ ทางด้านเบนฟิก้าครับเกือบเสียบ มุมประตูเหมือนกันแหละครับ บอลวางยาวมาอย่างเคลียร์ทิ้งออกมาได้ มาดูอิเก้ตรงนี้ไม่ผ่านเลยครับ บอลของอาเคียดิเบเรียฝ่าประตูกลาง ติดทางด้านโคพาเมอร์ มาดูอิ เก้
They can break here.
ยกขึ้นหน้ามา
That's a long ball.
ดีแดบแทงต่อมาสวยที่เปโดเนโตเราซัดตรงนี้โอ้โห super save อีกแล้วครับ เหนียวจริงๆครับวันนี้ครับยิงยังไงก็ไม่เข้าครับ
Neto really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
เชลซี ยังขึ้นนำไม่ได้ครับ ริเจมเรนสั้นมามอยเซสไกเซโด
James plays it short.
มอยเซสไกเซโด โยกเข้าในมาที่โคพาเมอร์แล้วลองปั่นตรงนี้ติดบล็อกนิดนึง อันติโอเคลียร์ทิ้งขึ้นหน้า
No messing about, just bludgeoned away.
มา มากูเรยาแล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับ
Another team has broken through.
สุดท้ายยังทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอกันอยู่0-0ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับเดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ
Midway point of the game. Chelsea ended that first half in such a strong fashion. I think we'll just have to wait and see now if they can rekindle that drive and that determination.
ครับผู้ตัดสินเป่าเขี่ยลูกเริ่มเล่นครึ่งเวลาหลังครับจะเป็นทางด้าน
That has to be maintained in the second half.
สิงห์บลูเชลซีครับ ชุดสีน้ำเงิน จะบุกจากซ้ายไปขวาบ้างนะครับ
Interesting half, just missing goals. So I'm surprised if the second half brings a change to the break.
ราเวีย วางเข้าในมา มาดูเก้แล้วแทงช่องนี้สวยนะครับริเจม
Oh, Chelsea chance!
มาแล้วซัดตรงนี้บอลถากเสาออกไปไกลเลย ครับ
A real chance and a real let-off. Well, he's clearly not the only one who can't believe he didn't put it away.
นี่ครับ
I think he's going to take some winning.
มาดูเก้ครับ แทงให้ริเจมแล้วก้มหน้าซัดเองครับรอบนี้บอลมันฉีกหนีมือผู้รักษาประตูไปครับ คูคูเรยา ดีไทยเปโดเรโตโอ้โหแล้วหลอกสวนแล้วยกมาตรงนี้ไม่ถึงดีแบบ โคพาเมอร์จับไปเอง ติดเฟอเรนติโนดุย โคพาเมอร์
They've got it back as soon as they gave it away.
ยังได้ที่ อังเคลดิมาเรียครับ อังเคลดิมาเรีย
Short of forward momentum, lacking thrust.
ย้อนคืนกลับมา โอตาเมนดี้
Best.
โอตาเมนดี้ยกมาข้างหน้า
Out to the right.
มาให้ทางด้านบา
Questions were asked, and he's given the answers.
บาเดชิว เล่นกับทางด้านมอยเซสไกเซ โด
And it's played forward.
ฝับกลางมาดูอิเก้ เล่นมาที่เรียมดีเดบ <laughs> ไม่ถึงเบโดเนโตครับ
Florentino Luis.
ฟอเรนติโนรุย
Early still.
ให้มาที่
Side really getting onto the front foot.
ฟอเรนติโนรุยอีกครั้ง
A chance to play it in.
แล้วยกเข้าในมาตรงนี้ก็
Whipped in.
เล่นไม่ได้ครับ
Tries a shot!
แล้วซัดตรงนี้ติดนั่นโคพาเมอร์
Badiashile goes looking.
เปโดเนโตเล่นมาที่ดีแรบ บาดุยเก้ไหลมาช่องนี้โอ้โหแล้วดีแรบหลุดมาอย่างสวยครับตรงนี้จะได้ไหมดีแรบซัดตรงนี้1-0ครับเอาจนได้ครับ
With style.
โอ้ทำประตูให้เชลซีจนได้ครับทางด้านดีแรบครับ
The whole game needs.
โอ้นาทีที่64ขออภัยครับเป็นนาทีที่63ครับเชลซีขึ้นนำแล้วครับ
Jim Beglin.
Yeah, it looks simple, Peter, but it requires intelligent use of space and good understanding to pull it off.
นี่ครับบอลไหลมาให้ดีแรบครับ หลุดมาแล้วซัดเองเลยตรงนี้นิ่มๆแหละครับ
Time for a change in personnel. Chelsea break the deadlock.
Yeah, I had a feeling this was coming. Still, there's a fair bit of time if you're going to think about defending it now.
รูบินไหลออกขวามาแอนโตนิโอซิวา ฝากมาที่ <laughs> จะให้บาตรงนี้บอลหลุดออกข้างไปแล้วครับเป็นบอลทุ่มของทางด้านเชลซี โคพาเมอร์ ฝากมาที่ริเจม ให้มามาดุยเก้ ไหลออกขวามาที่ริเจมอีกครั้ง ริเจมยกเข้าในตรงนี้โอ้โหยังมงทิ้งเอาไว้ได้ครับ
James
ลาเวีย จะให้ตรงนี้
That's just very well played.
มาแล้วครับ
He can't hurt you with his back to goal, and he didn't
เบรติ ไหลออกซ้ายมาดิบเรียเล่นกับทางด้าน เบรติ
And it's Di Maria.
อังเคียดิบเรียไม่ผ่านลาเวีย บอลของบาดิชิวฝ่าประตูกลาง
Your impression so far, Jim?
ริเจม
Well, I'm inclined to feel that
ย้อนกลับมาตั้ง ที่
if I was in that dugout, I'd want the players to get on the front foot and grab another.
เป็นแนวราบ ครับมาดูอีเก้ <laughs> เก็บ เล่นไม่ได้
Just try to make this one safe.
มาดูอีเก้เล่นสั้นๆมาริเจม ฝากมามาดูอีเก้โยกเข้าในมาโคพาเมอร์ซัดไก่ตรงนี้ ต้องออกแรงเซฟเลยครับตรงนี้ครับบอลหลุดออกหลังไปเป็นลูกเตะมุมของเชลซี
Palmer simply didn't do anything wrong. He was thwarted by brilliance.
นี่ครับโคพาเมอร์ก้มหน้าเราซัดไก่ครับ ยังโชว์ super save อยู่นะครับ เตะมุมครับริเจมจะเปิดเข้ามา หยอดมาเข้าเสาไกล <laughs> ยังเคลียร์มาได้เอาแล้วมาเข้าทางมอยเซไกเซโดตรงนี้อุ้ยเหนียวจริงๆครับผู้รักษาประตูคนนี้ครับ ยิงยังไงก็ไม่เข้าแล้วครับ กูเรย่า หลอก มาได้ครับตรงนี้กูเรย่าย้อนขึ้นมาราเวีย เล่นมาที่โคพาเบอร์ ฝากมามาดุยเก้ เล่นสั้นๆมาดีแรบซัดตรงนี้ติดชาแรบหลุดออกหลังไปเลยครับ ยังได้ลุ้นจากลูกเตะมุมอีกครั้งนะครับริเจมจะเปิดเข้ามา ริเจมหยอดมา <laughs> ไม่แม่น ยังได้ที่ราเวีย ขวางได้ครับตรงนี้เล่นกับ คูคูเรย่าไหลออกซ้ายมา ราเวียหยอดเข้าในมาไม่ถึงดีแรบแล้วผู้ตัดสินเป่าฟาวล์นะครับเหมือนจะอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าครับจริงๆครับ
This is good ball retention, and it should be enough from here, but they want to double their advantage.
ชูบิน ให้มา
Cedo.
โคพาเมอร์ไหลออกซ้ายมา มาคูริยา เล่นกับทางด้านโคพาเมอร์
James tries to get it forward quickly.
ดีแดบ <laughs> โดน ดักเอาไว้ได้
Chelsea are clearly looking to kill this game off.
อังเคลดิ มาเรีย ฝากประตูกลาง
It's keeping the ball away from the other team.
ไหลย้อน คืนกลับมา อังเคลดิมาเรียตุ่มดิโอ้โหลั่นแล้วครับ ออกข้างไปเป็นบอลทุ่มของเชลซี
It's a throw. Benfica are able now to make their substitution. It's been on the cards for a few moments now.
รีเจมให้มาที่มาดุยเก้ ย้อนคืนกลับมารีเจมอีกครั้ง
James. To the last 5 minutes.
บอลวางยาวขึ้นหน้ามา
Almost there.
<laughs> ยังเคลียร์ทิ้งออกมาได้
Clear. Surely a foul free kick.
แล้วตรงนี้ดาเวียไปเปิดปุ่มใส่โดนใบเหลืองเลยครับ
That's a booking.
Benfica have a simple task to find something sustained now and
เปโดเนโต ฝากมาที่ดีแดบแล้วแทงมาช่องนี้มาดูอีเก้หลุดมาสวยนะครับมาดูอีเก้โยกเข้าในมาสวยแล้ว
pressure on.
<laughs> สุดท้าย
I think it's time for them to concentrate on closing this one out.
บุกไม่ได้เหมือนกัน โคพาเมอร์ย้อนคืนกลับมา ราเวียไหลออกซ้ายมามาคูคูเรยา ไม่เล่งแล้ว ครับ
Shows there will be three extra minutes.
เริ่มที่จะต่อบอลแล้วครับเชลซี เปโดเนโตไหลออกซ้ายมา
Pedro Neto spreads it towards the left.
มาคูเรยาจะเปิดยัดตรงนี้ ติดทางด้านบา ฝากมาตรงกลางโอตาเมนดี้ เคลียร์ทิ้งมาแล้วสุดท้ายผู้ตัดสินเป่า
That is it. The referee has seen enough.
นกหวีดหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับ
Terrific contest.
เป็นทางด้านสิงห์บลูเชล ซีครับทำได้
Really might have tipped either way.
เฉือนเอาชนะ
The margins were tiny.
เบนฟิก้าไปได้ 1-0 ท่านเพื่อนชื่น
Just a goal in it.
ชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์
That was enough.
Yeah, it was never a match that was going to blow us all away, Peter, but I felt the team did a lot right, especially that well-timed goal.
กดติดตามให้ ผมด้วยครับ ก่อนที่จะ จากลาไปในวันนี้ครับผม มีสินค้าดีๆมา แนะนำ ในช่วงท้ายคลิปวิดีโอ ยังไงก็ฝากเพื่อน ช่วยกันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนด้วยนะครับผม
Thanks to Jim alongside.
ใครที่กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูกผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับจอย BSP D8 รองรับทั้งเกม PC เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation 5 และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วย ความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับมีบลูทูธเวอร์ชัน5.2 มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ RGB จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ